โอเคครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมด้วยกันนะครับวันนี้อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เราอยู่ในเกมจอมยุทธ์ถังซานเช่นเคยเนาะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะเอาข้อมูลจากเซิร์ฟจีนมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าไอตัวหมาลมเนี่ยกับตุ๊กป๋อร่างสองเนี่ยที่เพื่อนๆอยากดูเนี่ยว่า skill เขาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้เพื่อนฟังนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณคุณเสกสรรเช่นเคยนะครับที่แชร์ข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับเนาะก็ก่อนที่จะไปดูแล้วกันนะครับผมมีบริษัทดีๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับสายเติมเกมนะก็นี่เลยนะครับนะบริษัท PowerPay นะครับเป็นบริษัทรับเติมเกมนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับแล้วก็บริษัทของเขาเนี่ยไม่ได้รับเติมแค่แพ็กเกจเพชรนะครับรับเติมแพ็กเกจรายวันรายสัปดาห์รายเดือนหรือต่างๆนานาเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่คิดว่าเฮ้ยบริษัทนี้น่าเชื่อถือได้ไหมผมต้องบอกเลยนะว่าน่าเชื่อถือได้เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าบริษัทเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็เปิดทำการมาด้วยกันหกปีนะครับอ่าแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้ายันถึงตีสองครึ่งนะครับนะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ skill ของอ่าหมาลมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึงแล้วกันนะว่าหมาลมเนี่ยนะครับ skill ของเขาเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับอ่า skill ของหมาลมนะครับต้องบอกก่อนนะว่าหมาลมเนี่ยนะครับ skill ของเขาเนี่ยนะครับอ่าเป็นสายโจมตีหมู่นะครับอ่าต้องบอกก่อนว่าหมาลมเนี่ยเป็นสายโจมตีหมู่ผมไม่รู้นะว่าเกมเนี่ยมันอวยสายโจมตีหมู่หรือเปล่าแต่แบบเก่งทุกตัวเลยนะ skill ของหมาลมนะครับจะเป็น skill ประเภทอ่าโจมตีหมู่เนาะแล้วก็ skill การใช้งานของเขาเนี่ยจะเป็นแนวให้อีกฝ่ายติดสถานะเลือดไหลก็คือเหมือนกับอ่าถังเฉินนะครับปู่ของถังซานน่ะเป็นสายโจมตีที่ทำให้ศัตรูเลือดไหลนะเหมือน skill ร่างเทพสองอ่ะเออแบบโคตรขี้โกงอ่ะแต่ทำแบบแต่เป็นร่างเทพอ่าแต่เป็นร่างหนึ่งอ่ะแต่ว่าทำให้ศัตรูเลือดไหลได้นะครับแบบเดียวกันกับอ่า skill ของถังเฉินร่างเทพสองเนาะแล้วก็อ่าจะลดพลังโจมตีของอีกฝ่ายด้วยนะเฮ้ยแบบอย่างโหดนะครับแล้วก็สามารถ stack ได้ด้วยนะแสดงว่าตัวของหมาลมเนี่ยเป็นร่างปกติเนี่ยก็มี skill คล้ายๆของตัวถังเฉินร่างเทพสองแล้วนะที่จะสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลแล้วก็ลดพลังโจมตีลงแล้วก็ยังสามารถ stack ได้แต่มันจะดีกว่าถังเฉินอย่างหนึ่งคือถังเฉินไม่สามารถ stack ได้นะครับแต่ว่าหมาลมเนี่ยสามารถ stack ได้อ่าแล้วก็ตุกุป๋อนะครับตุกุป๋อเนี่ย skill ร่างเทพสองของเขานะครับอ่าร่างเทพสองของเขาเนี่ยเมื่อเปิดใช้งาน skill active นะครับ active คืออะไร active คือ skill กดใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill วงแหวนที่สามก็คือ ulti แล้วก็กายแท้วิญญาณยุทธนะครับอ่าจะ เมื่อใช้ skill active นะครับเกจพลังงานของตนเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสิบแต้มเกจพลังงานในที่นี้คือเกจกายแท้วิญญาณยุทธนะจะเพิ่มขึ้นสิบแต้มนะครับและเป้าหมายจะโดน stun เป็นเวลาสองวินาทีเมื่อ skill active โจมตีโดนเป้าหมายนะครับก็คือเมื่อคุณใช้ skill active เนี่ย skill แรกเนี่ยโดนเป้าหมายเนี่ยยังไงก็ติด stun แน่นอนสอง สองวินาทีเข้าใจไหมกลายเป็นว่าตอนแรกอะผมผมลุ้นให้ตัวของตุ๊กป๋อเนี่ยเป็นตัว ดี พี เอส เป็นตัว damage นะเป็นตัวใหม่ที่มาแทนปักเป้าหน่อยเหอะรำคาญหน้ามันอะไรประมาณนี้แต่พอร่างเทพสองของปักเป้ามันออกมาแบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ย skill ดีมากนะต้องบอกก่อนว่าดีมากแต่ มันก็เป็น ดี พี เอส ไม่ได้อะมัน คือตัวมันมันก็มันเก่งนะแต่มันก็แบบ damage ไม่สุดนะครับแต่ว่าเป็นตัวแบบสาย ซี ซี ที่โหดมากเพราะอะไรเพราะ skill เนี่ยเมื่อใช้ ulti และกายแท้วิญญาณยุทธโดนนะครับ เออกาย ulti โดนเนี่ย ปกติ ulti ของเขาเนี่ยจะไม่ stun ใช่ไหมกลายเป็นว่าจะติด stun สองวินาทีแน่นอนแล้วก็จะเร่งเกจกายแท้วิญญาณยุทธด้วยสิบหน่วยนะครับเออกลายเป็นว่ามันก็จะทำให้ตัวตุกุป๋อเนี่ยเป็นตัว ซี ซี อย่างเต็มที่เลยคือ ulti เนี่ย โดนแน่นอนสองวินาทีกายแท้วิญญาณยุทธโดนอีกเจ็ดวินาทีแล้วแบบพิษมันก็แรงขึ้นด้วยใช่ไหมกลายเป็นว่าตัวของเขาเนี่ย มันเป็นตัวที่แบบเป็นสาย ซี ซี เลยอ่ะผมมองว่ามัน มันก็มันก็เก่งมากครับในการล่าวงแหวนล่าแดนลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมันอาจจะไม่โหดในเชิงของการ การแบบ การยังไงอ่ะมันมันมันไม่โหดสู้ปักเป้าอ่ะในเชิง ดี พี เอส นะแต่ว่าประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยกลายเป็นว่าตัวของมันเนี่ยน่าจะดีกว่า เผลอๆอาจจะดีกว่าถังซานด้วยซ้ำเพราะว่าทุก skill ของเขาเนี่ยติด stun แทบจะหมดทุก skill เลยใช่ไหมกลายเป็นว่าลงด่าน dungeon แบบบทเนี่ยใช้ skill พึบโดนมอนมอนก็ติดสองวีใช่ไหมแล้วทำให้เราเนี่ยเร่งกายแท้วิญญาณยุทธได้เร็วขึ้นด้วยอ่ะเออผมมองว่าตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว ซี ซี ที่โคตรจะเก่งขึ้นมาเลยนะละกันนะครับประมาณเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู อ่าอันนี้คือหมาลมนะครับนะอันนี้คือหมาลมเนาะนะอันนี้หมาลมอันนี้ตุ๊กกุปอนะครับบอกเลยว่าโคตรจะอภิมหาหล่อนะครับจากลุงแก่ๆนะครับกลายเป็นแบบหนุ่มสุดหล่อแล้วกันนะครับอันนี้เป็นคลิปที่ใช้ตัวของหมาลมนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ อ่ามันจะมี buff ด้วยนะสังเกตว่าเขาจะ buff ได้เฮ้ย แล้วเป็นสายตีไกลครับเป็นสายตีระยะกลางนะน่าจะเท่าปักเป้าด้วยโอ้โหหมาลมมานี่คือผมบอกเลยว่า peak ว่ะ peak ว่ะเฮ้ยหมาลมตีไกล มันตีไกลแล้วมันทำให้ศัตรูเลือดไหลได้อะทุกคนดูดิสามารถ stack ได้ด้วยอะแล้วตีหมู่ด้วยนะลองสังเกตนะครับลองลองสังเกต skill ของหมาลมเนี่ย วงจะค่อนข้างกว้างเลยนะกว้างประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใหม่นะ skill ของหมาลมเห็นไหมเห็นไหมกว้างประมาณนี้เลยนะถูกแทบจะทุกตัวนะ เฮ้ยถ้ามันถ้ามันโจมตีเหมือนปักเป้าแบบว่าโดนศัตรูทุกตัวนี่คือโคตรดีเลยนะเออผมก็เลยมองว่าเอ้ยหมาลมเนี่ยเข้ามาแล้วแบบ สายมันเกมนี้มันอวยสายตีหมู่หรือเปล่าวะผมก็ยังคิดๆเลยนะว่าแบบ ทำไมมันเก่งแบบแปลกๆสายโจมตีหมู่ทุกตัวเลยแล้วกันนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกดติดตามที่เพจ AraFamily ที่ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ